วันนี้เรามาเก็บปอแปะกันนะคะ
มาทุกคนมาเก็บกันเลย นี่นะเอาไปใส่น้ำแล้วมันก็จะ
ปอแปะ
ปอแปะแบบเป้งเป้งเป้งนะทุกคน ไม่นานหรือว่าเราจะใช้วิธีง่ายกว่านี้ เพราะว่ามันเยอะมาก เราถอนต้นมันแล้วก็เอาไปใส่ตะกร้าหน้ารถไปล่ะ
ไม่เอาหรอก
ขี้เกียจ แบงค์มาช่วยเก็บดี
แล้วก็พอ
แถวนี้มาก็
แล้วก็พอที่ประมาณเราอะ
ใช่แบงค์ถอนต้นมันนะ ขี้เกียจเก็บ
เออ
ถ้าเก็บหนูเก็บให้
เปาะแปะแล้ว
ลองบีบดูดิ ลองบีบมันจะแตกใส่มือ
บีบยากมากผู้บีบยากมาก
มันจะแตกใส่มือ
โอ้โห
หรือว่าจะใช้วิธีง่าย
เฮ้ยมันแตกใส่มือมันจะกินมือเราเลยอะ
มันยาก
Let's go
ตอนนี้ทุกคนวันนี้ตอนนี้เยอะมากเลยนะครับ
นะคะหรือนะครับ
นะครับ
เออเราไม่บอกนะคะ
อ้าว ทำไมมันมีอันสีเขียวอ่ะ
ก็สีเขียวไม่เอา
ไหน ได้ได้อยู่กับต้นนี้นานมาก
เราเก็บไปเยอะๆเลยไหมล่ะ
เราเก็บไปทั้งหมดเลยไหมล่ะ
feel แบบเหมือนเหมือนตั๊กแตนอะ
ไม่ฟีลเหมือนแบบเออมาเก็บดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแบ่งให้เอิร์ธเล่นบ้างไหมล่ะ
รอเออตื่นเนี่ย
แล้วพี่นาจะอยู่ได้
อยู่ดิ
อ๋อเล่นตีกลอง
แถวนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะเพราะว่ามันคือสวนเก่าพี่เด็ก
เออสวนพริก สวนเจ้าอะไรล่ะสวนพริก
แล้วเรา แล้วเราก็แอบมาปลูกอันนี้ไว้เนาะแบงค์
ตอนไหนวะ
เอาก็ตอนนั้นแบงค์ไม่ได้มาพี่มากับตา
ในมือหนูมีเต็มเลยเนี่ย ก็เหมือนเราเก็บหอยเนี่ย
ไม่เหมือน
เพราะมันต้องเด็ด
เออ
โอ้เจ็บตีนเอ้ยเจ็บเข่า
เจ็บเข่าใครบอกให้นั่งแบบนี้ล่ะ
ทำไมล่ะ
นั่งแบบ ตอนนี้ในมือหนูเยอะมาก
เฮ้ยไม่น่าลองหักเล่นดูดิ
อ้าวหล่นใส่ลูก
โคตรน่ากลัว
เอาหางเล่นกัน
โอ้ต้นนี้เต็มเลย
เต็มก็เก็บมา
โอ้โห คือแบบพี่บุ๊คมันแบบ มันไอเนี่ยมันแบบเหมือนจะงับเราอะ ใช่ไหม
ใช่ นี่นะความรู้สึกเดียวกับพี่เป๊ะ
ไว้นั่นแหละ
เอาอันแบบไม่ต้องแก่มากนะ แบบแก่พอดีพอดีอ่ะ ออกสีดำๆอ่ะ ไม่ต้องเอาอันแก่มากนะ อันแก่มากก็คือสีน้ำตาลแวบเลยอ่ะ
หนูเอาแต่อันแก่ทั้งนั้น ในมือหนูเต็มเลย มือแต่อันแก่
โหเต็มอ่ะดูดิ
ต้นนี้ไม่เต็มเลย
เต็มก็เก็บมา
รู้แล้ว ผลผลิต แก่
มันไม่มีกลิ่นเลย แสดงว่ามันคือธรรมชาติ
ใช่ มันคือธรรมชาติมาก
ถ้าเอิร์ธเจอนี่เอิร์ธตกใจนะเนี่ย เคยเห็นต้นกระบองเพชรไหม ถ้าเราเปิดให้มันพูดตามเราอะแล้วเอิร์ธพูดอะมันก็จะอะตามเอิร์ธก็จะร้องไห้เหมือนในคลิป ติ๊กต็อก
เออจริง
ไม่เอิร์ธไม่ร้องนะ
เออร้องไห้อะเอิร์ธร้องไห้เนี่ย
เอิร์ธไม่ร้อง เอิร์ธชอบให้คนพูดตาม
เอิร์ธตก เอิร์ธบอกจบเลยมึงหุบปากเลยป๊อปป๊อปเลย
แล้วก็จะต่อจากนั้นก็พัง
ตอนนี้ในมือทุกคนมีป๊อปแป๊กเยอะไหม เยอะ ไม่น่าเยอะเปล่า
ไม่เยอะ
เพราะว่าเธอใส่ถ้วยใช่ไหม
ใช่
เก็บไปกันเลยจ้ายาวๆ เอาแบบทุกต้นทุกมุมเลยนะ อยากลองแบบหนึ่งหมื่นเม็ดดูเฮ้ย
จะบ้าเหรอ
ไม่ได้บ้าง
แค่นี้ยังไม่ถึง ยี่สิบเมตรเลยเนี่ย
มีมือที่ถึงไง
แบงค์ถึงไหม
เฮ้ย ไม่เอาวันนี้เข้ามานะจ๊ะ ไม่เอานะจ๊ะ
แล้วก็ค่อยเอาออกก็ได้ดอกค่ะ
ไม่เอาเข้ามาด้วยนะ
พี่บุ๊ค
ไม่เอานะ
ดูของหนูดิ
ไหน โอเค โอ้ยก็เก็บต้นที่มันอยู่ใกล้ๆตัวเราหน่อยสิยะหญิง
หนูไม่เก็บต้นเดิมก่อน ต้นเดิม แก่เกินเหมือนกันไม่ แก่ที่สอง
มีแอบ มีแอบ
ได้เยอะไหม
เยอะอยู่
เอาให้เต็มถ้วยนี้เลยนะ
ว้ายแมงมุมสักที่หัวใจ
หุย
ดูได้เยอะไหม
เยอะดิ
ไอ้ถ้วยนี่แหละไปรวมกันในถ้วยนะ
แล้ว แล้วทำไมเราไม่ถอนมา
พี่บุ๊กเราเราพี่บุ๊ก
ฮะ
เราต้องขยับเองนั่นแหละ
รถเธอนั่นแหละต้องขยับ
แค่นี้พอไหม ทุกมาช่วยหนูหน่อย เออนี่ไงโอเคอย่างนี้แหละ
แล้วทำไมเราไม่ถอนต้นมาถอนต้นมาแล้วก็มา
เราขี้เกียจเด็ดออกไง ใช่ไหม
อืมถ้ามีเครื่องนี่
ดี
ดี
ดีคักคักดีคักแน่
ดีนะ เออ ต้นเนี่ยเนี่ยต้นที่มันลงไปแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ยไม่เอาเด้อ มันจะไม่แตก นี่ เราจะเอาแบบนี้ก็ได้แก่นิดๆน่ะ
เอาเอาไปหมดเลยล่ะ แต่ไม่เอาสีเขียวก็พอ แค่นั้น เฮ้ยเราลืมว่าเราถ่ายคลิปอยู่ เราผ่านไปเจ็ดนาทีแล้วน่ะ
จริงอ่ะ
เออ
ตั้งแต่เริ่มเก็บมันนะ
อือฮึ
เจ็ดนาทีได้โคตรเยอะอ่ะ
อู้ตัวนี้อย่างเยอะที่น้อง
ต้นเล็ก ต้นเล็กนิดเดียวไม่งโคตรเยอะเลย
ต้นเล็กถอนมาเลยเอาเอามาเอามาทำแบบนี้นี่แบงค์ถ้าเจอต้นเล็กนี่ถ้าเจอต้นเล็กถอนมาเลย
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ก็เอามาเด็ดแถวนี้
เฮ้ยเอาไปปลูกดิ
เมล็ดพืช
มาเอาไปปลูกต่อได้นะ
ไปหาต่อดีกว่า
บางครั้งมันก็อาจจะซ่อนอยู่ใต้ใบก็มีนะ เนี่ยซ่อนอยู่ใต้กันเลยแบบเตียงสองชั้น
ต่อไปแล้วก็ไปทำ
เอาไปใส่น้ำ
แล้วก็
แล้วก็
ไปผูกเป
เหลือให้เอิร์ธดูด้วย
แล้วเราก็
ก็ก็อะไรต่อดี
แล้วก็ไปทำเป เรา
ใช่ เพราะเปเรา
พัง
คือ
มันดีดใส่มือกู
อยู่ดีๆแม่งเดสมอลเล่ลงมาเลย
พี่ว่ามันมันดีดใส่มือเหรอ
ใช่แล้วเพราะเธอบีบมันแรงเกิน
ไม่ได้บีบ <laughs> มันเด้งออกมาเอง อู้เจ็บเลย
โดนเหมือนพี่เลยเนาะออกเจ็บๆหน่อย เหมือนเราโดนงับอะ
อืม ตัวนี้แป๊บเดียวแล้วก็ปล่อยอะ
เออ โดนงับ อย่าอย่าเหยียบมันเด้อเดี๋ยวมันจะไม่เจริญอีกเด้อ ไม่ เจริญขึ้นเหรอไม่ใช่เจริญลง
ไม่เจริญเติบโต
ตรงนี้เนี่ยทำไมไม่เก็บอะเต็มเลยเห็นนี่นาเดินมาฝั่งนี้ก็คิดว่าจะเก็บนะเนี่ย ดูซ่อนอยู่ใต้นี้ก็มี ไม่อยากช่วยเก็บก็บอกย่าสาว
โอ้แต่
ดิฉันไม่เห็นนะคะ <laughs> ดิฉันเดินไปนู่น พี่บุ๊กฝากดูแลกล้องเลยนะ
นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูว่าได้เยอะขนาดไหน two three one นี่เยอะไหมนี่เยอะไหม เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บต่อนี่ไงทุกคนเต็มเลย เก็บมาใส่มือได้เลย เก็บมาเก็บมา เก็บมา ขอวางกล้องแป๊บ
ตรงนั้นไม่เต็มเลย
นี่นี่นี่ ก็ได้เยอะพอสมควรอยู่นะ มาหาเก็บแถวนี้ดีกว่ามีหรือเปล่า
ไปช่วยกันเก็บดิรออะไรอยู่ได้ ไม่เต็มเลยนี่
นี่จ้านี่จ้ามาเก็บกันจ้า
ลูกโดนแปะมันกี่ลูก
หลายลูกอยู่
เราโดนสองลูก
นี่นะจ๊ะ
แล้วแต่มันมีเม็ดอะไรบางอย่าง
เชฟ เฮ้ยนี่ทุกคน
เมล็ดพืชไม่เต็ม
มาเก็บกันได้นะจ๊ะจังหวัดสระแก้วบ้านใหม่คลองยางตำบลสมกุฎอำเภอคลองหานนะจ๊ะ
จะไปบอกเขาทำไมล่ะ
อยู่แถวๆทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้เลยนะ นี่ แล้วก็จะมีคอกวัวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะปักพิกัดไว้ให้มาเก็บกันนะจ๊ะ คือเขาปลูกกันเป็นสวนเลยนะทุกคน คือแบบใครจะมาเก็บค่าเข้าแค่สิบบาทเอง ค่าเข้าแค่สิบบาทมาชมสวนธรรมชาติอะไรได้นะทุกคน นู้นประตูทางเข้าอยู่ข้างนอกนู่นนะทุกคน อันนี้เราแค่เข้ามาเด็ดเฉยๆเด้อ ขอเขา ขอเขาเข้ามา
เด็ด
เห็นว่ารู้จักกันก็เลยขอเขาเข้ามา แต่ถ้าใครจะมาจริงๆอ่ะค่าเข้าสิบบาทเด้อ รีบมากันเยอะๆนะจ๊ะ นี่ต้นที่เราชึบแบบนี้มานะจ๊ะ
ป้าป๋ามาดูคลิปนี้นะ
ชึบ
ป๋าบอกว่าขอ
เต็ด
ลูกหรือว่า
ชึบ
ลูกหรือว่าใครวะเนี่ย
ไปทุกคนตรงนี้อาจจะเยอะอยู่เดี๋ยวเราขอเอาไปเก็บก่อนนะมันขัดขวางมือมากๆ เดี๋ยวมาหาดูแถวนี้ดูนะจ๊ะ มีไหมเอ่ย พอยังเอ่ยมินา นี่ทุกคนมาดูในถ้วยก็เยอะอยู่เด้ เนี่ยเยอะอยู่นะ
เต็มมือหนูเลย
ทุกคนอย่าไปถ้าเก็บอะห้ามบีบห้ามอะไรกับต้นน้องนะเนี่ยต้นน้องแบบนี้เหยียบไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ามีตัวอื่นกำลังจะเกิด แล้วสะ ถ้าใครอยากลองดีนี่ ดูนะทุกคนดูนะ ดูแล้วจดจื่อ ดู มันจะหนีบมือเรานะไอ้ตรงนี้มันจะหนีบมือเรา
รู้สึก
เนี่ย
รู้สึก
มันก็จะรู้สึกว่าเราเหมือนเหมือนเราจะโดนหนีบมือนะวันนี้พวกเรา ทั้งสามคนขอจบ
แกงอะไรดีพี่ฮุก
ฮะ
แกงอะไรดี
พวกเราแก๊งไทเกอร์สามคนขอจบกัน
ยังยังไม่จบยังไม่จบ
ขอจบเพียงเท่านี้กับเมล็ดเปาะแปะสวนลุงไพ
ฮะลงไป
วันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะทุกคนประตูทางเข้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะ นี่นะก็จะ มีกองพวกกองฟองกองฟางอยู่แถวนี้ให้ทุกคนมากระโดดเล่นได้นะ แล้วเขาก็จะลงทุกวันเลยนะ ไอกองฟางเนี่ยแล้วก็จะสามารถให้เราเก็บปอแปะตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีวิถีชีวิต นู่นนะทุกคนประตูทางเข้าอยู่ตรงนู้นนู่นนะ นู่นหน้านู้นน่ะ ก็คือจะเป็นแบบฟิลหมู่บ้านนะ